Hey guys, welcome back to ครูหญิงสาวภูไทยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องครูหญิงสาวภูไทนะคะ วันนี้เราจะมาฝึกอ่านคำศัพท์สระเสียงสั้นแบบโฟนิกส์กันนะคะ มาเริ่มกันเลยนะคะคำแรกนะคะก็คือคำว่านะสระเสียงสั้นของเราวันนี้คือ a the at นะคะ a the at ตัวสะกดก็คือตัว the นะคะ เสียง the แล้วก็สระของเราก็คือสระแอนะคะ มากันค่ะ มีทั้งหมด 8 คำ มาดูกันเลยนะคะ เดี๋ยวขอปากกาก่อน ปากกาสีขาวเหมือนเดิม มาค่ะ คำแรกคือคำว่า b B A D มาค่ะ ช่วยกันสะกดนะคะ ตัว B เสียง B B เสียง B A เสียง แอ A เสียง แอ ตัวสะกด D เสียง D D ทั้งหมดรวมกัน b a d bat นะคะ bat ไม่มีเสียงเธอนะ เมื่อกี้ออกผิด b a d bat แปลว่าอะไรคะ แปลว่าเลวเนาะ b a d bat แปลว่าเลวนั่นเองนะคะ หรือเราจะสะกดง่ายๆก็คือ b a bat นะคะ b at bat ต่อมาคำที่สองคำที่สองคือคำว่า มีตัวอะไรคะ มีตัวสีใช่ไหมคะ อ้าว ขอยังลบก่อน ที่สองคือตัว C A D นะคะ เทียบเสียงแบบโฟนิกส์ค่ะ ก็คือเสียงอะไรคะ ตัว C เสียงเคเนาะ C เสียงเค A เสียงแอ D เสียง D เรามาสะกดกันค่ะ k a d k a d cat k a d cat เสียงบลองเห่าแล้วค่ะ cat นะคะ เอาขึ้นเตียงหน่อย เอาบลองขึ้นเตียงหน่อย Cat แปลว่าอะไรคะ คนหยาบคายนั่นเองนะคะ หรือว่าเราจะอ่านอีกแบบหนึ่งก็คือแบบที่สองก็คืออะไรคะ k at cat ใช่ไหมคะ a the at ใช่ไหม k at cat หรือ k a the cat นั่นเองเนาะ ต่อมาคำที่3แล้วนะคะ คำที่3คือคำว่า คือ D A D เนาะ เรามาฝึกอ่านแบบโฟนิกส์กันนะคะ ตัว D เสียงอะไรเอ่ย ตัว D เสียง the ตัว D เสียง the ตัว A เสียง a เหมือนเดิมนะ A a และตัว D ข้างหลังเสียงอะไรคะ เหมือนเดิมค่ะ เสียง the ทีนี้เราก็จะอ่านรวมกันก็คือ the a the dad the a the dad นะคะ แปลว่าอะไรคะ dad แปลว่าอะไรเอ่ย dad แปลว่าพ่อนั่นเองนะคะ แปลว่าพ่อเนาะ หรือเราจะอ่านอีกอย่างหนึ่งก็คืออะไรคะ a the at เนาะ the at dad ก็ได้นะคะ ต่อมาคำที่ 4 คือคำว่า F F F A D โอเค F A D อ่านแบบโฟนิกค่ะ ออกเสียงแบบโฟนิก F เสียง F นะคะ F เสียง F A เสียง A D เสียง the รวมกันค่ะ F A the fat F A the fat เท่ากับ fat แปลว่าแฟชั่นนั่นเองนะคะ f ad fad f ad fad หรือ f ad the fad f ad the fad นะคะ ต่อมาคำที่ 5 แล้ว L A D อ่านว่า มาฝึกอ่านแบบโฟนิกค่ะ เสียงตัว L เสียง L เสียง L นะคะ L เสียง L A เสียง A D เสียง D รวมกันเราก็จะอ่านว่า l a d lad l d l a d lad l a d lad นั่นเองนะคะ lad แปลว่าอะไรคะ เด็กหนุ่ม lad แปลว่าเด็กหนุ่มนะคะ lad ออกเสียงดื้อเบาๆ หรือเราจะอ่านได้อีกอย่างหนึ่งก็คือ l ad lad l ad lad นะคะ ลงเสียงดื้อเนาะ ต่อมาคำต่อไปคือคำว่า M M A D ตัว M เสียง M ตัว A เสียง แอ ตัว D เสียง เดนะคะ เสียงเดตอนนี้ทุกคนต้องจำเสียงเดได้แล้วนะ D เดเนาะ M M A D mad M A D mad นะคะ หรือ M ad mad แปลว่าบ้าเนาะ M A D mad M A D mad ต่อไปคำที่ 7คำที่ 7 P A D นะคะ มาสะกดค่ะแบบโฟนิกเนาะ เพอ P เสียงเพอค่ะ A เสียงแอ D เสียงเดD เสียงเดเราก็จะผสม p a d pad p a d pad นะคะ pad โอเค p ad pad p ad pad แปลว่าแผ่นนั่นเอง หรือว่าเราจะอ่านอีกอย่างหนึ่งก็คือ p ad pad p ad pad นั่นเองเนาะ ตัวนี้ควบกันไปเลย ต่อมาตัวสุดท้ายค่ะ ตัวสุดท้าย s ตัวสุดท้าย S A D เราก็อ่านแบบ phonics ตัว S เสียง S นะคะซอโซ่นะตัวนี้ S A เสียง แอ D เสียง เด รวมกันก็จะเป็น s a d sad s a d sad s a d sad นะคะ เศร้ามาเลยเชียว นะคะ แปลว่าเศร้าเนาะ ต่อมาเราก็จะทบทวนนะคะ ทบทวนคำศัพท์เนาะ ทบทวนคำศัพท์ที่เราได้ฝึกมาตะกี้ คำแรกคือคำว่า b a d bad แปลว่าอะไรคะ แปลว่า เลว คำที่สอง คำว่า k a d cat แปลว่า คนหยาบคาย คำที่สาม d a d dad แปลว่า พ่อ คำที่สี่ คำที่สี่ f a d fad แปลว่า fashion นะคะ ต่อมาคำที่ห้า l a d lad แปลว่า เด็กหนุ่ม คำที่หก m a d mad แปลว่า บ้า คำที่เจ็ด p แอ เด pad แปลว่าแผ่น คำที่ 8 เซอ แอ เด sad แปลว่า เศร้านั่นเองนะคะ ทีนี้เราก็จะมาอ่านอีกแบบหนึ่งก็คืออ่านสระนะคะแอกับเดควบกัน เบอ ad bad เค ad cat เด ad dad เฟ ad fat เล ad lad เม ad mad เพ ad pad เซ ad sad นั่นเองนะคะสำหรับวันนี้นะคะ การอ่านอักษร การอ่านสระเสียงสั้นนะคะ ก็จบลงไปแล้วนะคะ อย่าลืมไปฝึกฝนกันนะคะ ยิ่งฝึกยิ่งได้นะคะสำหรับวันนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe ให้คุณครูหญิงด้วยนะคะ See you again next clip. Bye bye.